สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ตามเวลานัดหมายครับ ทุกวันจันทร์ เวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 แห่งนี้ครับ รายการเปิดบันทึกตำนานจะต้องนำเรื่องราวของพระคณาจารย์ผู้โดดเด่น มาให้ท่านได้รับทราบกัน วันนี้เราจะพาท่านไปกราบพระอาจารย์มนตรีธรรมเมธี แห่งวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ครับ ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ปฏิปทาของท่านเป็นแบบอย่างของพุทธสาวกที่ดี ใบหน้าของท่านเปี่ยมล้นไปด้วยความมีเมตตา ใครเห็นก็อดที่จะศรัทธาไม่ได้ เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
จากตัวจังหวัดแพร่ มุ่งไปทางถนนยันตรกิจโกศลสายแพร่เด่นชัยศรีสัชนาลัย เป็นระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร แล้วตรงไปผ่านค่ายทหารกรมทหารม้ากองพันที่ 12 ค่ายพระยาชัยบูรณ์ไปเล็กน้อย ทางด้านซ้ายมือสิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือ บริเวณซุ้มประตูทางเข้า มีรูปปั้นทหารยืนเฝ้าประตู เมื่อตรงเข้าไปข้างในจึงมองเห็นศาลา และสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุอันบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นสิ่งสร้างใหม่ อายุประมาณ 10 ปีเศษ ตั้งอยู่บนเนินเขา เมื่อพิจารณาภูมิประเทศโดยรอบๆ ส่วนใหญ่เป็นป่าละเมาะ ไม่มีต้นน้ำลำธาร ทีมงานเปิดบันทึกตำนานได้มีโอกาสเข้ากราบนมัสการพระอาจารย์มนตรีธรรมเมธี จึงได้ทราบว่า ณที่แห่งนี้เป็นสถานที่รวบรวมของโบราณวัตถุที่ล้ำค่ายิ่ง รูปแบบในการก่อสร้างเป็นศิลปกรรมล้านนาทั้งสิ้น ซึ่งจะหาดูได้ยากในปัจจุบัน ทั้งนี้เกิดขึ้นจากสัจจะปณิธานอันเป็นพลังบุญของพระอาจารย์มนตรีนั่นเอง จากคำบอกเล่าของพระอาจารย์มนตรีท่านเล่าว่า เดิมที่ท่านมีนามว่ามนตรีนามสกุลบุญมีเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมปี พ.ศ. 2503 ที่บ้านหนองน้ำเค็มตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ เป็นบุตรคนโตของคุณพ่อโตและคุณแม่บัวตองบุญมี แล้วก็มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันถึง7คน สมัยที่เป็นเด็กนั้นพระอาจารย์มนตรีมีความสนใจและรักในวิชาศิลปะมากชอบปั้นพระมาตั้งแต่เด็กอายุ5 ขวบ เมื่อบวชเป็นเณรแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาการหล่อพระจากคุณตาหมื่นบุญยเวศ และความรู้เรื่องการหล่อพระหล่อระฆังเพิ่มเติมจากคุณตาอยู่ขนาบ้านตะเวทอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย พระอาจารย์มนตรีมีนิสัยใจคอแปลกกว่าเพื่อนๆนักเรียนด้วยกัน กล่าวคือในเวลาพักกลางวันแทนที่จะออกไปเล่นหัวกับบรรดาเพื่อนๆดังเด็กนักเรียนในวัยรุ่นเดียวกันชอบประพฤติแต่พระอาจารย์มนตรีกลับเสาะแสวงหาที่สงบไปนั่งอยู่ตามลำพัง ในใจก็ครุ่นคิดถึงแต่พระศาสนาใครจะได้บวชเรียนในสมณเพศมากกว่าเรื่องอื่นเป็นนิจศีล ทั้งในฤดูกาลที่มีกบเขียดตามท้องไร่ท้องนาชาวบ้านไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็จะชวนกันไปจับกบจับเขียดมาทำอาหาร ตลอดจนยิงนกตกปลาเท่าที่พอจะหาได้ พระอาจารย์มนตรีก็พยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องเช่นนี้เป็นที่สุด ด้วยเกิดวิตกกลัวบาปกรรมในข้อปาณาติปาตาเอามากทีเดียว จนบางครั้งถูกชาวบ้านเหน็บแนมเอาแต่ถ้าในหมู่บ้านหนองน้ำเค็มมีเทศกาลบุญเมื่อไหร่ พระอาจารย์มนตรีจะเกิดอาการกระปรี้กระเปร่ายินดีเป็นที่สุดมักจะเดินนำหน้าบิดามารดาเข้าวัดด้วยจิตใจเบิกบานแช่มชื่นทุกครั้งไป ท่านผู้ชมครับเราจะพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับก่อนที่จะกลับมาเปิดบันทึกตำนานของพระอาจารย์กันต่อครับ สนับสนุนรายการโดยบริษัท 4S Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง 4S วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ 4180942 พระอาจารย์มนตรี เมื่อไปงานบุญที่วัดครั้งใด ได้ยินพระภิกษุแสดงพระธรรมเทศนาพระอาจารย์มนตรีก็จะนั่งพนมมือสำรวมกายภาวนากายใจฟังเทศจนจบสิ้นกระบวนความหาได้มีอาการเบื่อหน่ายแต่อย่างใดไม่ แม้พระภิกษุจะแสดงปุจฉาวิสัชนาเป็นเวลานานเท่าใดก็ตามพระอาจารย์มนตรีก็อดทนฟังได้ ต่อมาพระอาจารย์มนตรีมีอายุได้เพียง7 ขวบ ความคิดหันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนามีความรุนแรงยิ่งขึ้นถึงขนาดเลิกเรียนทุกวันจะต้องเข้าไปนั่งสงบจิตในป่าช้าบ้านหนองน้ำเค็มจนค่ำจึงจะกลับบ้าน ยังความแปลกใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะว่าตามธรรมดาถ้าขึ้นชื่อว่าป่าช้าแล้วถ้าผู้ใดไม่มีกิจธุระจำเป็นก็ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำกล้ำกลายเข้าไปอย่างเด็ดขาด แต่เด็กตัวนิดเดียวผู้นี้ไฉนจึงชอบไปนั่งเล่นตามลำพังจนมืดค่ำทุกวันเช่นนี้ จนกระทั่งบิดามารดาออกปากห้ามโดยอ้างว่าป่าช้าไม่ใช่สถานที่ที่คนทั่วไปจะไปนั่งเล่น แต่เมื่อเห็นพระอาจารย์มนตรีไม่เชื่อฟังก็สุดที่จะห้ามปรามได้ จึงเกิดความคิดขึ้นว่าหรือจะเป็นบุญวาสนาที่บุตรตนจะได้ครองผ้าเหลืองในอนาคต จิตใจของเขาจึงผิดแผกแตกต่างจากคนธรรมดาสามัญไปได้ถึงเพียงนี้ พระอาจารย์มนตรีจึงได้ไปนั่งสงบจิตด้วยความปลอดโปร่งในป่าช้าอันสงัดตั้งแต่นั้นมา มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอาจารย์มนตรี เห็นกรดสีเหลืองฝาดกรดหนึ่งกางอยู่บนพื้นดิน เยื้องตะกอนเผาศพและภายในกรดนั้น ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งครองจีวรสีแก่นขนุนนั่งจากสมาธิค่อยๆลืมตาขึ้นมา พระอาจารย์มนตรีจึงคลานเข้าไปกราบยังความแปลกใจให้กับพระอาจารย์รูปนั้นเป็นอย่างยิ่ง และได้สอบถามความเป็นมากัน แล้วพระธุดงค์รูปนั้นก็สอนให้พระอาจารย์มนตรีนั่งสมาธิ โดยกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นปฐมด้วยวิธี อานาปานสติ ตั้งแต่นั้นมาพระอาจารย์มนตรีก็นั่งสมาธิทุกเวลาเย็นตามที่พระธุดงค์สั่งสอน และด้วยความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนให้สมบูรณ์ในศีลในธรรม ก็อุตส่าห์ไปหาเสื้อขาวผ้าขาวมานั่งในวันธรรมสวนะ และถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด นอกจากวันพระ ก็แต่งนักเรียนธรรมดาไปเล่าเรียนตามปกติ จนจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 7 จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 12 ขวบ ณ วัดเด่นชัย ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โดยมีพระครูวิสารศิลวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเด่นชัย เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ และก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2523 อายุ 20 ปี โดยมีท่านพระครูวิสารศิลวัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้เช่นกัน พระครูเกษมรัตนคุณเจ้าคณะอำเภอลองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสุวรรณวรคุณเจ้าคณะอำเภอร้องกวางเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมเมธีภิกขุ
ครับขออาราธนาครูบาขอให้ครูบาช่วยเล่าความเป็นมาก่อนที่จะมาอยู่วัดนี้และทำไมถึงมาอยู่วัดนี้ขออาราธนาครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทุกท่าน ที่มีความตั้งจิตตั้งใจด้วยความวิริยะอุตสาหะ มาถึงวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรมแห่งนี้ วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี สามัคคีธรรมแห่งนี้ อยู่บนถนน ศรีสัชนาลัยสายเก่า อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ มูลเหตุที่อาตมาภาพได้จาริกและได้มาสร้างวัดที่นี้ อาตมา หลังจากที่ได้บวชเป็นสามเณร กับครูบาแก้วชยวังโสซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมา ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเด่นชัย เมื่ออาตมาได้บวชแล้วอาตมาก็ได้ไปปฏิบัติธรรม ไปศึกษาในด้านการปฏิบัติกับครูบาเจ้าพรหมจักร วัดพระพุทธบาทตากผ้า จนถึงอายุของอาตมาภาพได้19 ปี อาตมาก็กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของอาตมาคืออำเภอเด่นชัยแห่งนี้ ก็เห็นว่าสถานแห่งนี้ มีหมู่บ้าน ไม่มีวัด เวลาศรัทธาญาติโยมจะไปวัดเก่า ก็ไปไกลอาตมาภาพได้ไปขออนุญาตพระอุปัชฌาย์ของอาตมามาสร้างวัดแห่งนี้ เมื่ออาตมาได้มา เห็นสถานที่นี้แล้วก็ได้มาปักกลด ได้มาพักที่นี่หนึ่งคืน ก็เป็นที่อัศจรรย์ในกลางคืนนั้นเมื่อปฏิบัติ ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่นั่นก็ เห็นเป็นลำแสงขึ้นภูเขาแห่งนี้ เป็นเหตุที่อาตมาได้ใส่ชื่อ วัดนี้ว่า วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี คีรีแปลว่าดอย ดอยมงคล ดอยที่อยู่เป็นดอยโทนไม่เชื่อมกับลูกใด เนี่ยสุโทนสุแปลว่าตั้งหรือว่าดี อาตมาก็เห็นนิมิตอันนี้แล้วอาตมาก็ได้ สร้างเป็นกุฏิเล็กๆสำหรับที่จะปฏิบัติธรรม จำวัดอยู่ ก็เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2521 เป็นต้นมา
ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับชมโฆษณาจากทางรายการเปิดบันทึกตำนานกันก่อน สนับสนุนรายการโดยบริษัท 4S Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง 4S วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ 4180942 หลังจากเป็นพระภิกษุสงฆ์พระอาจารย์มนตรีก็ออกธุดงค์ตามที่ได้เคยทำ แต่ท่านมิได้ธุดงค์ไปไกลเท่าใดนักเพราะเมื่อเดินเพียงข้ามวันข้ามคืนเท่านั้นก็พลันไปพบทำเลเข้าที่หนึ่งเป็นสถานที่วิเวกสงัดตั้งอยู่บนภูเขาลูกย่อมย่อมไม่สูงเท่าใดนักสะดวกแก่การที่จะขึ้นลงไปบิณฑบาตพระอาจารย์มนตรีจึงตกลงใจจะอยู่ปฏิบัติณสถานที่แห่งนั้นและตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าข้าพเจ้ามีบุญบารมีที่จะสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นวัดเพื่อเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาในละแวกใกล้เคียงนี้ได้สมกับความปรารถนาแล้ว ก็ขอให้เกิดนิมิตในอริยบทสี่คือยืนเดินนั่งนอนด้วยเถิด ตกดึกคืนนั้นก็เกิดนิมิตเป็นคราบงูใหญ่ขาวสะอาดแบบเงินพดด้วงโบราณเกลื่อนกลาดเต็มไปทั้งหลังภูเขา และเมื่อตื่นขึ้นมานั่งสมาธิในยามสี่ก็พลันเห็นลำแสงสีเหลืองพุ่งขึ้นสู่อากาศเหมือนลำตาล อีกจากนิมิตนี้เองทำให้ในปีพุทธศักราช 2520 พระอาจารย์มนตรีจึงได้สร้างวัดที่ดอยม่อนโทนตามที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้โดยสร้างองค์พระธาตุขึ้นเป็นอันดับแรก จากปัจจัยที่เก็บรวบรวมไว้ 360 บาท พอเป็นค่าแฝกมุงหลังคาเพื่อใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม จากนั้นก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาพากันมาร่วมบริจาคสมทบ จนกระทั่งสามารถสร้างองค์พระธาตุเสร็จในเวลา 6 เดือนเท่านั้นเอง เนื่องจากบริเวณนั้นเดิมเป็นไร่ฝ้ายมาก่อน เจ้าของจึงพากันยกถวายให้เป็นที่ธรณีสงฆ์รวม 25 ไร่ สำหรับองค์พระธาตุนั้นเป็นศิลปกรรมแบบล้านนา มีชื่อเรียกว่าพระธาตุสุโทน ภายในบริเวณวัดในปัจจุบันมีถาวรวัตถุสร้างขึ้นมามากมาย ซึ่งก็เป็นแบบศิลปกรรมล้านนา ซึ่งถูกรวบรวมไว้ในที่นี่ด้วยฝีมือการสร้างและออกแบบโดยพระอาจารย์มนตรีแทบทั้งสิ้น
การที่ได้ก่อสร้างวัดวาอารามสถานแห่งนี้ อาตมา เมื่อเป็นเด็กก็มีความสนใจในการก่อสร้าง ทำเป็นโบสถ์ตัดเอาต้นกล้วยมาทำเป็นโบสถ์เอาดินเหนียวมาปั้นเป็นพระ ได้เชิญชวนชักชวนเอาเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันมาเอามาสร้าง พระไว้บนจอมปลวก เป็นที่กราบที่ไหว้ ทีนี้ก็ ชาวบ้านที่เขาไปตลาดทุกวันทุกวันเขาก็เห็น ว่าเด็กที่ไหนมาปั้นพระทำไมองค์ใหญ่ไว้ที่กลางทุ่งกลางนานี่ก็พากันมา ดิน ที่เราเอามาปั้นพระนั้นก็เป็นน้ำมันพอมันอยู่ที่ตื้น ศรัทธาญาติโยมเขาก็มีความ เชื่อ เอาน้ำเนี่ยไปกินหายโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ในขณะเมื่ออาตมาก่อนที่จะบวชนั่นอายุประมาณ9 ปี 10 ปีเมื่อมาบวชอายุ 12 ปี ก็ เล่าลือกันไปถึงจังหวัดพะเยาถึงเชียงรายถึงภาคเหนือทั้งหมดว่าหมอน้อยหมอน้อย
วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 บ้านห้วยน้ำพริกตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ และถ้ามีโอกาสรายการเปิดบันทึกตำนาน จะขอแนะนำให้ทุกท่านไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มนตรีที่จังหวัดแพร่กันนะครับและณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังพรอันประเสริฐจากพระอาจารย์มนตรีแห่งวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่โดยพร้อมเพรียงกัน
ธรรมะของพระพุทธเจ้านั่น ก็เรียกว่ามีทานศีลภาวนานี่ เป็นของที่ สิริมงคล ไม่มี สิ่งใดที่จะมา เท่ากับ ทานศีลภาวนานี่ ทาน วัตถุทานทั้งหลายธรรมทานทั้งหลายอภัยทาน แล้วก็ศีลของเราคือสัจจะสัจจะก็คือศีล คนไหนไม่มีสัจจะก็ไม่มีศีลเพราะฉะนั้นจะทำสิ่งใดต้องมีความจริงใจต้องมีสัจจะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ภาวนา จะทำอย่างไรให้จิตใจผ่องใส เราจะเอาผงซักฟอกอะไรที่จะไปชำระล้างภายในก็ไม่ได้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเจริญสมถภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ให้เกิดขึ้นในจิตในใจในสันดานของเรา ให้เริ่มเกิดเป็นปัญญา เรียกว่านอกจากที่ทำทานแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องให้ได้รับฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมะเพื่อให้เป็นกุศลให้เป็นปัญญา ที่จะก้าวต่อไปด้วยความทะนงองอาจไม่ท้อแท้ มีความตั้งจิตตั้งใจที่จะสร้าง คุณงามความดี รักษาไว้ซึ่งสถาบันทั้งสามยิ่งกว่าชีวิตของเรา คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สะเทืองบานงามในชีวิต อย่าได้เจ็บได้ไข้ ขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลกระทำคุณงามความดีสืบต่อไปจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็คือเรื่องราวของพระอาจารย์มนตรีธรรมเมธีแห่งวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ ตำนานท่านยังมีอีกมากแต่เวลาเรามีจำกัดครับ ท่านผู้ชมครับท่านจะติดตามรับชมรายการเปิดบันทึกตำนานของเราได้ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 แห่งนี้ วันนี้ผมวิชิตปิยะกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิเตโชชัยโยนิจจังสภะกัมมังสภะสิทธิภวันตุเตพุทธานุภาเวนะจิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะจิตาลีสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยจรามิสัทธมานุภาวะปริโตติชินะปัญชเลติสาธุสาธุข้าพระพุทธเจ้าขอ